แต่มันก็เกิดดราม่าขึ้นมา ยินดีแพรวมากกว่ายินดีวีนาอะไรเงี้ยหลายคนก็เข้าไปคอมเมนต์อะไรเงี้ยแฟนคลับมันโจมตีกัน ด้าได้เห็นกระแสไหม
ยินดีแพรวมากกว่ายินดีวีนา
อ่าหลายคนก็มองว่าแบบเราไปให้ความสำคัญกับแพรวมากกว่าอะไรอย่างเงี้ย
ยังไงนะ ยินดียินดีทั้งคู่ค่ะ ยินดีเหมือนกัน แล้วก็ to each their own เนอะแบบต่างคนก็ต่างความคิดก็ยินดีกับทั้งคู่จริงๆ เพราะเราก็ผ่านการประกวดทั้งปี 2020 มาพร้อมๆกัน เขาก็คือเพื่อนทั้งสองคนค่ะ
หลายคนมันมองไปด้านลบอะไรเงี้ยเราอยากจะบอกอะไรไหมเพราะว่ามันยังมีคนคิดลบกับการแสดงความยินดีของเราอยู่อะไรเงี้ยด้า รู้สึกแรงไหมว่า
ทำอะไรก็ผิดไหมนะ ไม่แค่จะบอกว่า คือบางทีเราไม่จำเป็นจะต้องมองทุกอย่างไปในแง่ลบอะค่ะ คือมัน เป็นเรื่อง positive อะ
อ่า
คนนึงเป็นเพื่อนทั้งสองคนเลย แล้วเขาก็ได้ตำแหน่งที่หุยเขาจับมือกันทั้งสองคนเลย ซึ่งด้าเองก็ ลงยินดีกับทั้งคู่ จริงๆก็ยินดีกับทุกคนที่อยู่บนเวทีเพราะว่าทุกคนทำได้ดีมากๆสวยมากค่ะ
และได้รู้สึกไงบ้างว่าปีของด้าปี2020 top 5ส่งออกหมดเลย
เลิศ
เออ
มันเลิศเห็นไหม
ไซส์มันไอ้นี่เลยใช่ปะ
ปีเรามันปัง
เออ
ก็ คือทุกคนมีความพยายามแล้วก็เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเขา ทำได้เต็มที่มากๆอ่ะก็ยินดีกับทุกคนค่ะ จริงๆ ปี 2020 มีอีกหลายคนนะที่มาประกวดอ่ะกลับมา
อ่า ใช่ใช่ก็หลุดเข้าไปเยอะเนาะ
ใช่
แล้วอ้อมอีกนิดนึงมันคนก็ไปย้อนคำเมื่อก่อนตอนด้าได้เนาะว่าวีนาบอกว่าฝากด้าด้วยแล้วตอนนี้ด้าก็บอกว่าฝากวีนากลับ
ค่ะ ใช่ ใช่ก็นั่นแหละเพราะว่าวีนาเคยพูดไว้ว่าถ้าได้ไปจักรวาลฝากด้วยนะตอนจับมือสองคนสุดท้าย
เออ
แล้วพอปีนี้วีนาได้ก็เลยเหมือนแบบ ปีนี้ได้ไปแล้วอ่ะก็ฝากด้วยนะ รอเชียร์ค่ะ รอเชียร์
ก็อันนี้เราสยบแล้วบอกชาวเน็ตบอกเงียบๆเนาะ เราไม่มีอะไรเนาะ
ใช่ค่ะอย่าคิดไปเองค่ะ มันไม่มีเรื่องอะไรเลย
เออเคลียร์ดราม่าเนาะ
ใช่
อ่ะ
ขอถามเรื่องละครนิดนึงค่ะ
ค่ะ
เห็นบอกว่าช่วงนี้เราซุ่มถ่ายอยู่เยอะด้วย
ใช่ก็มีถ่ายซีรีส์อดไปดูวัน final Miss Universe เสียดายมากๆ แต่ว่าคิวไม่ลงตัว แต่ช่วงนี้ก็มีถ่ายค่ะ
เป็นไงบ้างเพราะว่างานแสดงตอนนี้มันถือว่าเข้ามือเราแล้ว
ก็เริ่มเข้าเรื่อยๆค่ะ ก็ขอบคุณทุกคนที่ให้โอกาสแหละ แต่ว่าก็ได้หลายบทบาทที่แบบพลิกเลย จะเห็นอแมนด้าในอีกบทบาทหนึ่งเลย
ตอนนี้ถ่ายอยู่กี่เรื่องคะดา
ตอนนี้มี กำลังจะเปิดกล้องเรื่องหนึ่งค่ะ ละครช่อง3แล้วก็มี หนังเรื่องหนึ่งด้วย เปิด พร้อมๆกันเลย
เออแล้วทำงานเยอะขนาดเนี้ยแล้วดูแลตัวเองไหวเหรอคะดา
ไหวค่ะ
ดูแลตัวเองได้ใช่ไหม
ได้
จะเข้าคำถามว่าเข้า
เหมือนชงอะไรเลย หมายถึงเรื่องความสวยเหรอคะ
หัวใจหัวใจ
อ๋อหัวใจ งงมาก ดูแลตัวเองไหวไหมก็ไหวค่ะ
ไหวเนาะ
ดูแล
ต้องมีคนมาช่วยดูไหมคะ
พระดูแลเอง
ไม่ต้องมี
เออ
ไม่มี
คนมาช่วยดูนะ
ไม่มีไม่มี ไม่มีจริงๆงงอ่ะ
สวยขนาดนี้เป็นนางเอกมีมงกุฎ มันไม่มีใครเลยเหรอนะ
ให้ตายเหอะพูดจริงๆนะไม่มีเลยจริงๆ
เออ เออ
มันก็มีเข้ามาบ้างอะไรบ้างแต่ตอนนี้ก็ ศูนย์เหมือนเดิม
ต้องตอบแบบนางเอกขอโฟกัสงาน
ไม่ไม่ ไม่ได้โฟกัสก็ ไม่ได้โฟกัสขนาดนั้นแหมมันเข้ามามันก็ดีค่ะแต่ว่าก็ยังก็ยังไม่มียังไม่มียังไม่มี
อ่า แต่เข้ามาก็ได้นะ
เข้ามาก็ได้
เออ